อาตมาจะช่วยได้อย่างไรโยมเมฆ บวชเณรครับ เมฆตอบพลางสะอื้น เผื่อว่าผ้าเหลืองจะช่วยให้ภูสงบลงครับ ไม่เอาพ่อที่นี่มันมันมันมีปป เด็กชายภูสิทธิ์ตาเหลือก เสียงขาดหายไปในลำคอเมื่อเหล่าภูตผีรวมถึงปีศาจรูปร่างประหลาดพิกลพิการกำลังขยับล่องลอยมาใกล้เขาอย่างช้าช้า ช้า ช้า เด็กชายกลั้นหายใจโดยอัตโนมัติเหงื่อการแตกพลั่กหัวใจเต้นระรัวราวกับเสียงกลอง น้ำมูกน้ำตาเปรอะเปื้อนใบหน้า เขาเม้มปากร่างกายสั่นสะท้าน รับรู้ถึงโคนเส้นผมที่เหมือนจะขยับลุกตั้ง ถึงเขาจะอายุเพียงแปดขวบปีนี้และเห็นผีมาตั้งแต่จำความได้แต่ก็ไม่เคยมีผีที่ไหนน่ากลัวเท่าบรรดาผีภายในวัดแห่งนี้เลย ปีศาจตนหนึ่งมีเพียงศีรษะไหล่แขนทั้งสองข้าง และอวัยวะภายในฉีกขาดหน้าสะอิดสะเอียน กำลังใช้สองมือคลานลากตัวเองเข้ามาหาเขาดวงตาสีแดงก่ำของมันเบิกโพลงใบหน้าเน่าเฟะมีหนอนชอนชัย ทั้งที่มันควรจะลากตัวเองอย่างเชื่องช้าราวกับเต่า แต่ที่ภูสิทธิ์เห็นนั้นมันคลานรวดเร็ว เพียงไม่กี่อึดใจจากหน้าศาลาห่างไกลตอนนี้หยุดอยู่ตรงข้างกายเขาแล้วโดยไม่หวาดกลัวพระสงฆ์ชาราที่นั่งอยู่ตรงหน้าเขาเลยแม้แต่นิดเดียว เห็นกูใช่ไหม เออ ปีศาจร้ายยกมือขึ้นสูงก่อนตะโกนกร้าวด้วยดวงตาวาวโรด เอาบุญมา เอามาให้กู เอามา พ่อ เด็กชายร้องไห้จ้า กอดบิดาด้วยความกลัวจนสติแทบแตกหลากหลายเสียงของวิญญาณร้ายตะเกียกตะกายพยายามกระโจนใส่เขาราวกับที่นี่คือนรก